สวัสดีครับ อยู่ช่อง SPW MANGA ครับ ก็วันนี้เป็นทริปจีนนะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้ว เป็นวันที่ 6 นะครับ เราก็จะออกจากสนามบินละ วันนี้ก็เราก็จะเดินทางกลับประเทศไทยกันนะครับ แต่ว่าก่อนกลับเนี่ยเราก็จะได้ไป นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับณวัด หยวนทงนะครับ ซึ่งเป็นวัดใหญ่ที่สุดในนครคุนหมิงนะครับผม มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 1,200 ปีนะครับ ภายในวัดเนี่ยจะมี พระพุทธรูปจำลองนะครับ ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มีพระพุทธรูปอะไรบ้างนะครับ ติดตามชมกันได้เลยครับ
ปกติมาก็จะใช้สะพายสีเขียว
ครับกู โอ้ยไว้ข้างในเหรอครับ อ๋อนู่นมีควันขึ้นมาแล้วกู ครับ ใช่ครับ <laughs> ตามสุเมธนะ รู้เรื่องนะครับ
นะครับจะเป็นองค์พระสังกัจจายนะครับผมนะแต่เป็นเวอร์ชั่นนะครับผมนะก่อนแปลงร่างอย่างที่น้องอิกบอกฮะเขาบอกว่านะครับในสมัยก่อนองค์พระสังกัจจายนะครับผมนะมีลักษณะเหมือนกับนะครับ
จริงครับ ก่อนที่คณะเรานะครับจะเดินทางไปที่สนามบินคุนหมิงนะครับ เราก็แวะมาทานอาหารที่ภัตตาคารนะครับ อันนี้เป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งนะครับผม ก็เป็นมื้อสุดท้ายในเมืองจีนของเราแล้วนะครับ
กินไปครึ่งนึงแล้ว
บ้านนี้ได้ยังไม่ครบยังไม่ครบ
มานั่งนี่เก๋มา
อ๋ออ๋อ อ๋อที่แล้วของผม อ๋อแต่เขาปลูกกันเยอะนะผักเนี่ยผมผ่านทาง
ผักเขาไม่
ครับแล้วก็ถึงสนามบินคุนหมิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะครับ เพื่อกลับสู่ประเทศไทยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง50 นาทีนะครับ ก็เป็นการนั่งเครื่องที่ไม่นานมากนะครับ ก็นี้เป็นบรรยากาศที่สนามบินนะครับ คุนหมิงนะครับ ก็ ค่อนข้างเงียบนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดินไปรอกันที่เกตเลยครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง SPW MANGA ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ